สวัสดีค่ะโปปานจากสถาบันสอนกอล์ฟ Space Academy ค่ะ
โค้ชป้อม Golf Space ครับ หลังจากที่เรารู้สนามแต่ละหลุมแล้ว ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เราต้องมาประเมินความสามารถของตัวเองว่าเราทำอะไรได้บ้าง คนที่จะไปออกรอบได้ ควรจะข้อหนึ่งนะครับ ควรจะตีเหล็กได้ลอย
อืม
เหล็กตีเหล็กบนพื้นได้ลอย
คือให้แบบโดนลูกไปข้างหน้าได้ไม่ใช่แบบตีสวิงอยู่สองสามทีลูกยังอยู่ที่เดิม
ใช่
<laughs> ค่ะ
หรือว่าเราตี driver ได้ไหม
ค่ะ
ตีหัวไม้แฟร์เวย์ได้ไหม เราชิปเราพัตต์ได้ตามแบบไหม ไม่ใช่ว่าพอถึงกรีนแล้วเราก็ชิปไปชิปมา
อืม อืม
พอจะพัตต์ก็พัตต์ไปพัตต์มา 4-5 ทีอะไรแบบเนี้ย
อืมค่ะ
คือไอ้พวกนี้ล่ะเราต้องฝึกซ้อมก่อน
อ๋อ
เพื่อประเมินความสามารถของเรา ถ้าสมมุติว่าเรา tee off ได้ด้วยหัวไม้หนึ่ง ระยะสัก170 หลา 180 หลา ก็ออกรอบสนุกละ เราสามารถตีลูกบนแฟร์เวย์ได้เหล็ก8สัก110 120 หลา ก็โอเคแล้วแต่คราวนี้ในการออกรอบแต่ละครั้งเนี่ยเราจะเจอปัญหา
อืม
อย่างเช่น ลูกที่เราอยู่ตั้งอยู่บนแฟร์เวย์เนี่ย มันอาจจะในลักษณะที่ว่าเท้าสูงกว่าลูก ลูกสูงกว่าเท้า เอียงไปด้านหน้านะลูกอยู่อย่างนี้ต้องตีขึ้นข้างบนอย่างนี้
อืมก็คือตามสภาพที่อยู่เพราะบางทีบางสนามกอล์ฟบางสนามคือพื้นเขาไม่ได้เรียบเหมือนที่แบบเราตีบนพรมใช่ไหมคะในสนามไดเนี่ยเราตีบนพรมเนี่ยพื้นจะตรง
มันเป็นเนิน มันสนะ ใช่ใช่ ใช่ใช่
เรียบไม่มีเลย
เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกซ้อมให้ได้ก่อน เริ่มแรกวันแรกที่ออกรอบ เราไม่จำเป็นต้องคิดถึงสกอร์มากมายนัก เราคิดถึงว่าแต่ละหลุมที่เราเริ่มเปิดลูก tee off ไปเนี่ย จนกระทั่งเอาลูกลงหลุมได้เนี่ย เราจะใช้กี่ครั้งมีเรื่องอะไรที่เรายังทำไม่ได้บ้าง เราก็ต้อง
อืม
จดบันทึกไว้
ค่ะ
นะ แล้วถ้าลงอุปสรรคทรายเราตีได้ไหม อุปสรรคทรายกลางแฟร์เวย์เราตีได้ไหม ลูกอยู่ในรับ เราตีได้ไหม อะไรแบบเนี้ย
อ่าค่ะ
นะ
อย่างเช่นถ้าไปอยู่สมมติเราตีช็อตที่สองไปไม่ on แล้วไปอยู่ข้างกรีน
เราชิปได้ไหม
เราชิปได้ไหมเราเลือกวิธีชิปการชิปแบบไหนอ่า
ใช่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดมาเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้
ค่ะ
ก่อนที่จะไปออกรอบ ถ้าเราเรียนรู้ได้ดีแล้วการออกรอบก็จะสนุกนะ แล้วสกอร์แต่ละหลุมแต่ละหลุมพอรวมกันใน
อืม
18 หลุม เราก็จะมาคิดว่า ช่วงนี้เราอยู่น่าจะอยู่ในเลเวลไหน
อื
นะ แต่ออกรอบครั้งแรกได้
ม
130 ก็ถือว่าเก่ง
ใช่ค่ะ
นะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราตีไม่ได้เรา อย่าไปหงุดหงิดค่ะเพราะว่าเราถือว่าเป็นครั้งแรก
ใช่ใช่
เป็นครั้งแรกเล่นให้สนุกค่ะเล่นกอล์ฟเล่นให้สนุก
ว่าอย่างน้อยก็มาประเมินตัวเองว่าเราต้องไปฝึกซ้อมอะไรเพิ่มขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็เหมือนที่บอกไปแล้วนอกจากว่าที่เรารู้สนามแล้วเราก็ควรที่จะรู้ศักยภาพของตัวเองว่าความสามารถในการเล่นช็อตต่างๆหรือว่าเล่นในรูปแบบไหนบ้างใช่ไหมคะโค้ช
นะ ใช่ใช่
ถ้าเกิดอันไหนที่เราทำไม่ได้ก็เอามาสอบถามผู้รู้จดไว้
ครับ
เจอแบบนี้ ไม่รู้แล้วก็มาสอบถามโปรหรือว่าโค้ชผู้ฝึกสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าโปรหรือโค้ชผู้ฝึกสอนออกด้วย เขาอาจจะไม่ได้ให้เราตี ลูกครั้งเดียว
อืมอาจจะมี
อาจจะให้ลอง
อืมลองดูลองเล่นแบบนี้ดู
ลองดู
อ่าค่ะ
ใน แต่ต้องลองในลักษณะที่กวนไม่ติด
อืมเพราะว่าอันนี้ก็เป็นมารยาทอีกอย่างอย่างหนึ่งนะคะอย่าให้คนอื่นรอ
นะ มารยาทในการ ครับ ครับผม
นะคะเพราะว่า มันต้องแบบรู้จักเวลาในการเล่นของตัวเอง
พอออกรอบแล้วเนี่ยเราจะประเมินตัวเองได้เลยว่าโอ้โหเรายังต้องซ้อมขนาดไหนร่างกายเราต้องแข็งแรงขนาดไหน
อืมค่ะ
นะ เราต้อง มาทำอะไรกับกีฬาประเภทนี้เพิ่มขึ้น
อืมค่ะค่ะ
ใช่ไหม อย่างพัดเนี่ยถ้าเราทำตามที่เรียน จากโปรมาก็ low line speed เราก็จะพัตต์ได้ดี พัตต์ลูกให้ low
อ่าเราก็จะได้รู้สาเหตุว่าลูกที่เราไม่ลงมันเกิดจากสาเหตุอะไร
เยอะ
เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปประเมินแล้วก็เช็คตัวเองดูนะคะ
ว่า ในครั้งต่อไปที่ออกรอบเนี่ยเราต้องดีกว่าเดิม
อ่าโอเคค่ะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม